สวัสดีทุกคนค่ะ มาต่อกันเลยนะคะที่ คนโสดค่ะ ราศีมีนธาตุน้ำค่ะ ครึ่งเดือนแรก 1-15 กรกฎาคม 2564 ค่ะ การงาน การเงินและความรักค่ะ คนโสดนะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ท่านสมาชิกเก่าใหม่และที่แวะเวียนเข้ามาค่ะ เป็นกำลังใจกันต่อไปค่ะ คนโสดค่ะ ราศีมีนธาตุน้ำค่ะ สองไม้ สองดาบ ห้าไม้ หนึ่งเหรียญ สี่ถ้วย ราชาถือถ้วย ห้าเหรียญ คนโสดนะคะ การงานนี่ก็ งานทางไกลค่ะ งานออนไลน์นะ กรรมการงานตนเองก็ไปเกี่ยวกับงานนะ ก็งานออนไลน์ งานทางไกลดีค่ะ งานทางไกลนี้ ถ้าได้เริ่มใหม่ก็จะได้การเงิน มาจากการลงทุนสิ่งใหม่ๆนะคะปรับเปลี่ยนใหม่นะใช้วิธีการงานใหม่ๆ ก็จะได้ลาภผล ก้อนโตเลยค่ะ พอเข้าสู่วัยปลายนะคะ36 ถึง 60 จะได้ลาภใหญ่เลยค่ะ นะเปลี่ยนตนเองใหม่ เพราะว่าการเงินถ้าทำในสิ่งเก่าๆ นี้ก็ หวังว่าจะ พบกับความสำเร็จนะไม่ใช่นะเพราะว่าผู้คน กลุ่มใหญ่ก็ ทำในสิ่งเดียวกันนะงานออนไลน์งานติดต่อค้าขาย สื่อโซเชียลมีเดียเนี่ยหลายคนนี่เขาปรับเปลี่ยนตนเองแล้วตนเองก็ ปรับเปลี่ยนใหม่นะก็จะมีการลงทุนที่ จากการค้านะ ก็จะมีงานพิเศษเข้ามา ในเรื่องของความรักนะ ความรักก็ไม่พอใจไม่ถูกใจไม่ถูกใจไม่พอใจใครล่ะใช่ไหม ไม่พอใจไม่ถูกใจชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลคนผ่านการหย่าร้างมาแล้วไปรู้จักแล้วก็ ไม่พอใจไม่ถูกใจไม่เสถียร นะ เกิดความไม่มั่นคง กับ คนที่ ไปรู้จักฝ่ายตรงข้ามนะปัตตนิเขาคือใครเขาก็คือคนที่ผูกพันกัน มาก่อน เป็นคนไกลอีก ถิ่นที่หนึ่งเป็นเพื่อนร่วมงานกันมาก่อน ตามไปดูที่เขาเป็นใคร ไปพบรัก กับคนไกลนะรักออนไลน์นะตนเองก็ไปส่องเขานะ ไปส่องคนไกล คนโสดนะมีคู่ก็เป็นคู่จาก อีกถิ่นที่หนึ่งค่ะ ต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกล การเป็นตัวของตนเองมาก็ต้อง เปลี่ยนแปลงตนเองใหม่นะถ้า คนโสด จะมีคู่ ก็ จะได้รับ ของขวัญของรางวัลที่ถูกใจ แต่ถ้าไม่ปรับเปลี่ยนใหม่ก็ ไปเจอ คนที่มาให้ตนเองต้องเปลี่ยนแปลงนะไปดูซิเขาคนนั้นเป็นใคร ไปเจอกับ เจ้าพ่อ ลูซิเฟอร์เจ้าแม่ลูซี่ค่ะ Devil The Sun สองดาบ เด็กถือไม้ The Fool The Hermit อัศวินถือเหรียญโอ้ไปเจอ คนที่ โดดเด่นมีชื่อเสียงนะ เขาคนนั้นก็คือฝ่ายตรงข้ามนะ The Hermit ฝ่ายตรงข้ามนั้นก็คือผู้เชี่ยวชาญชำนาญในงานนะ พันธุนะ เป็นคนที่รู้จักค่ะ เป็นเหมือนครอบครัวเดียวกันนะรู้จักกันมานานแล้วค่ะ เป็นผู้เชี่ยวชาญชำนาญงาน เป็นคนโสดอิสระ สันโดษเป็นคนเงียบไม่ค่อยพูดนะ เป็นคนร่าเริงสดใส ผ่านการมีคู่มาแล้วนะมีลูกติดมา มีการเงินมั่นคงนะคะเป็นผู้เชี่ยวชาญ ประสบความสำเร็จในการงานนะคะ The Sun ด้วย เป็นคนที่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จัก ก็ส่องกันและกันอยู่ ส่องกันและกันเพราะว่าสิ่งที่หมายปองอยากจะได้นั้นก็ไปพบกับ เพื่อนสนิทกัลยาณมิตรคนหนึ่ง เป็นคนที่ มีความรู้ค่ะ เป็นรักออนไลน์แล้วค่ะ ตามติดไปดูสิ ตนเองนั้นก็ไปเกี่ยวข้องกับเดวิลนะอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย เขาเป็นคนดังค่ะ ประสบความสำเร็จ เป็นคู่แข่งในเรื่องของ ความรักค่ะ ไปเจอ คนที่ไม่ธรรมดา ต่างฝ่ายก็ต่างส่องกันนะ ไปเจอเพื่อนสนิท กัลยาณมิตร นะตั้งแต่วัยต้น 18 ถึง 35 ยาวจนมาถึง 36 ถึง 60 นะ ไปเจอ ปุตตะ นะเพื่อนสนิท เพื่อนนั้นเขาก็ เป็นบุคคลที่ได้ลาภใหญ่ มาแข่งขันกันนะดูสิ แนวโน้มค่ะ ราชาถือไม้ The Emperor พระสังฆราช10 เหรียญ3 ดาบ 1 ดาบ 6 ไม้ แนวโน้มชาวราศีมีนนะ พระพฤหัสก็คือตนเองนะพระพฤหัส วินาศพระพฤหัสกัมมะตนเองนั้น เป็นคนที่ใช้ชีวิตนะอีกถิ่นที่หนึ่งทำงานปิดทองหลังพระดีค่ะการงานนี้ก็เชี่ยวชาญชำนาญ แล้วก็ได้การเงินนะจากอีกถิ่นที่หนึ่ง The Emperor สุภะ ได้การเงิน จากถิ่นที่หนึ่งก็ได้รับความอุปถัมภ์เป็นหัวหน้างานนะ การ เปลี่ยนแปลงปฏิวัติปฏิบัติ ในการลงทุนใหม่ๆสำเร็จเกิดความมั่นคงทางฐานะการงานและการเงิน แต่ตนเองนั้นกรรมการงานอาชีพพระพฤหัสนั้น ก็ไปเจอคนไกลเพื่อนร่วมงานเก่าๆคนที่ผูกพันกันเหมือนครอบครัวเดียวกัน ก็เกิดอุปสรรคปัญหาอุปสรรคปัญหานั้นก็ คือไปเจอคน ที่มี สติปัญญา ความสามารถ เป็นคนที่ประสบความสำเร็จ นะ ต้องเข้มแข็งให้มากนะมามีปัญหากับ คนทางไกลค่ะ ไปเจอ กับ พ่อพี่เพื่อนนะ The Emperor คนไกลค่ะ แล้วก็ไปเจอ เศรษฐีนะเกิดปัญหากัน มีอุปสรรคปัญหากับเพื่อนร่วมงานไปเจอคนที่ ประสบความสำเร็จ ในงาน ตนเองถ้า จะชนะพึ่งพาตนเอง ตั้งแต่เล็กจนเติบใหญ่นี้จะชนะ ได้นี่ก็ ไปเจอ ผู้ยิ่งใหญ่มากเลย อุปสรรคก็คือไปเจอผู้มีอิทธิพลเหนือกว่านะ ไปดูสิ คำแนะนำนะคะ เครียดเลยกินไม่ได้นอนไม่หลับ คำแนะนำค่ะ9ดาบ1ดาบ พึ่งตนเองให้มากค่ะ The Fool ใช้ชีวิตในแต่ละวันด้วยสาระนะ มีสาระบ้างนะไม่ใช่อยู่ไปวันๆจริงจังกับชีวิตค่ะ การใช้ชีวิตนอกถิ่นเกิดนะ The Chariot สุภะนะเลือดลมแข็งขันขยัน ทำงานเกี่ยวข้องกับสุขภาพ ความรุ่งเรืองการเงินรายได้ ได้จากแหล่งท่องเที่ยวค่ะผู้คนมาสนับสนุนมากมายเข้มแข็งก็จะได้ พบกับคนที่มาดูแลเอาใจใส่ ก็จะได้ลาภใหญ่ค่ะลาภะ ลาภลอยฟลุกๆในรอบ30ปีต่อมาเข้าสู่วัยปลายค่ะ36ถึง60ก็ได้ลาภใหญ่ ก็จะประสบความสำเร็จในการลงทุนในเรื่องของ คนที่จะมาดูแลเอาใจใส่ คนที่มีฐานะมั่นคงนะตนเอง ก็ชนะอุปสรรค ได้ดีนอกถิ่นเกิดนะ คนโสดก็มีคู่ อุปสรรคปัญหานะพึ่งพาตนเองนะยอมรับความจริงค่ะอยู่บนพื้นฐานของความจริง ไม่ลงเลไม่โลเล อุปสรรคปัญหา ก็จะจบสิ้นไปค่ะ The World เสาในเรือนลาภะได้ลาภใหญ่ลาภใหญ่นั้นก็คือการลงทุนการติดต่อค้าขาย การได้พบรักใหม่ที่ถูกใจณอีกถิ่นที่หนึ่งการเงินมั่นคง ความรุ่งเรืองก็ได้รับการอุปถัมภ์จากคนไกลค่ะ คนโสดก็ ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาก็มีคู่นอกถิ่นเกิดค่ะ การเงินแม้จะติดขัดบ้างก็ยังได้คู่ครองคนรักเพศตรงข้ามก็ได้พบคู่ จากต่างประเทศต่างถิ่นแดนไกลค่ะ ชัยชนะอุปสรรคนะ The Chariot นะอุปสรรคปัญหา ก็ได้พบกับ คนรัก มาสนับสนุนนะ คือปรับเปลี่ยนมุมมองตนเองใหม่แล้วนะ แข่งขันกับตนเองค่ะ ไม่ต้องไปแข่งขันใครค่ะ ส่องกันและกันได้แต่ แนวโน้มก็บอกว่า สติ ความสุขุมความรอบคอบนะ พึ่งพาตนเองก็ได้รับชัยชนะผ่านพ้นอุปสรรคอยู่บนพื้นฐานของความจริงค่ะ ไปชนะกับใครเขา ยังไม่เท่า ชนะตนเองค่ะ มีทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมค่ะลาภะได้ลาภใหญ่ในรอบ30 ปีต่อมาค่ะ The World เสาในเรือนลาภะได้ลาภใหญ่การเงิน ได้ลาภใหญ่จากต่างที่ต่างถิ่นความรุ่งเรืองมี คนรักมาอุปถัมภ์ค่ะการติดต่อค้าขาย การเงินและ การมีคู่ นะคะ จากอีกถิ่นที่หนึ่งและการงานมั่นคงแล้วค่ะ มีฐานะ ที่ประสบความสำเร็จนะมีรถมีหลักทรัพย์มีบ้านที่ดินนะใช้ชีวิต ที่ มีความสุขมีผู้สนับสนุนนะ ชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลก็มาสนับสนุนธุรกิจนะคะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ ยินดีด้วยค่ะคนโสดมีคู่ค่ะ ไม่ต้องไปแข่งกับใครค่ะแข่งกับตนเองค่ะโชคดีนะคะเสาในเรือนลาภะได้ลาภใหญ่กับชีวิต มุ่งไปข้างหน้าค่ะ กับการได้ดีนอกถิ่นเกิดนะคะ